ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะกับมื้อนี้กะมาพ้อกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนากอเนาะค่ะ นากอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ มีแตะดอกใหญ่ๆเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะค่ะก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของนากอพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนากอค่ะ
สวัสดีค่ะน้ากอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนาโกค่ะ
ค่ะกะได้ยินว่านากอนี่ฝันเนาะค่ะกะทางทีมงานกะเลยลงมาติดตามเรื่องเล่าความฝันกับนากอเนาะค่ะ ว่านากอนี่สิฝันจังใดเนาะค่ะ เป็นไปเป็นมาแนวใดกะขอให้นากอนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมรับฟังหน่อยค่ะ
คือคอยเฮ็ดคอยฝันน่ะเนาะมื้อเขาฝันเขานอนน่ะนะพระเจ้านี่เขาฝันว่า มีคนมาว่า มาคอยเขาสิจ้างคอยให้เก็บเห็ดให้นะ
ค่ะ
เห็ดมันมีแต่ดอกใหญ่ๆเห็ดขาวดินก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นว่าโอ๊ยอย่าไปเก็บดอกแต่เนี่ยว่ามันไปก่อนพุ่นพุ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเห็ดหลายมาเก็บทางพี่เพิ่นว่าคอยสิพาไปเก็บข่อยก็ย่างไปนำก้นเพิ่นก็แล่นอู้เห็ดอิหยังก็ดอกใหญ่มีแต่ดอกใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเห็ดมันคือหลายแต่เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
โอ้ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ข่อยว่า อันนี้ข่อยก็เอามือไปแล้วไปเจาะอันนี้หากมันน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาได้ดอกหนึ่งมันนี่ดอกที่สองกับดอกที่สามน่ะกระลูกมันนั่นเป็นสีแดง
โอ
แต่สอ้งดอก
ค่ะ
ข่อยก็ว่าอู้เขาสิบ่เอาดอกดอกหน่อยเนาะข่อยสิเก็บเอาข่อยว่าก็ดอกดอกใหญ่สิเก็บให้เพิ่นข่อยว่า
ค่ะ
มันนี่ข่อยเก็บแล้วข่อยในความฝันข่อยก็ว่า จะได้เขาจังอันนี้เขาว่า เขาจะว่าดอกเห็ดเห็ดน่ะนะมันดอกใหญ่น่ะนะเขาว่า
ใหญ่แห้งแม่นบ่
เป็นเห็ดหยังเนาะค่ะ
เห็ดละโงก
โอ้ ค่ะ เป็นเห็ดหลอกหูใหญ่
เขาว่าบ่มีเห็ดบวกดอกเนาะ
ค่ะ
แล้วในความฝันนั่นเพิ่นว่าแต่เห็ดบวกนำแน่นะแต่มันบ่มีเห็ดบวกมัน
ค่ะ
มีแต่เห็ดละโงกใหญ่ข่อยก็ดีใจข่อยก็แล่นไปข่อยก็เอามือตะกูหากมันขึ้นมาเลยอู้มันตาลซ่อนหลายแท้เขาเฮ็ดหยังก็ดอกใหญ่คักแท้เขาว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ข่อยก็เก็บได้สามดอก
ดอกแดงจึงคืนบ่
อืม
ดอกแดงสองดอก ดอกน้อยมันน่ะดอกใหญ่น่ะสูงซ้ำหัวถึงคอแขนนี่
ค่ะ ค่ะ
ขาวบ่ตัวนี้
สูงในนุงเป็นกำลังกระจูมน่ะ
มันสี
อืม
เออ
ขาวบ่ดอกใหญ่
มันสีขาวดอกใหญ่ ดอกน้อยน่ะสีแดงสองดอกน่ะ
แดงงามปานหยังบ่
อืม
เออได้งามไปหยังตัวละแต่ว่าข่อยสิเก็บแบบนี้ข่อยตื่นมาโอ้ข่อยสิเป็นความฝันฝันบ่หรือสิเป็น3003บ่ข่อยว่าน่ะ
ค่ะ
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 เพราะว่ามันเป็นสามดอกเนาะมันดอกน้อยนั่นลูกมันนั่นเป็นสีแดงเนาะ
ค่ะ
ข่อยตรงนี้ข่อยในฝันน่ะข่อยก็เก็บได้สามดอกน่ะทั้งหมดน่ะข่อยเก็บอีดีนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ข่อยเก็บได้น่ะ
ค่ะ
ข่อยว่าเลขนี้ต้อง0330สินะ
ศูนย์มาจากไสคะคุณน้า
ตอนนั้นมันสามดอกกันเด็มันเลขสามตัวใหญ่ดอกหนึ่งนี่ก็เป็นสาม
อืม
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ก็คนเก็บอีกมันนี่เก็บได้คนเก็บนะคะเก็บได้มันคือถูกเลขเด้
ค่ะ
มันจะเป็นเลขเด้
ถ้าคุณน้าได้เก็บเห็ดได้ฝันว่าเก็บเห็ดนี่สิถืกเลขเพิ่นว่าบ่
ถือเลขที่ก็เก็บคนมันเก็บอีหลีเนาะคนมันไปเก็บได้เนาะเขาให้เก็บเก็บอีหลีอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะคล้ายๆกันคือสิถือเลขคือหยังคือสิเป็นตัวเลขมันจะเป็นเลขก็เป็นหยังเนาะ
ค่ะสิมีโศกเนาะ
ค่ะ
สิมีโชค
ค่ะเนาะ
แต่ว่า
เออแบบ
ค่ะ
น่ะก็ฝันเห็นมาได้เก็บเห็ดนี่
นั้นล่ะ ได้เก็บเห็ดติ
มีโชคแม่นบ่
เออ มันจะเป็นเลขนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นสามดอกก็จะเป็นสามเนาะ
ค่ะ
ก็คนนำก็คันเก็บอีหลีมันก็จะเป็น3003เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ มันก็จะเป็นแบบนั้นบ่จ้ะว่า
โอ้
เนาะมันจะเป็นแบบนั้นเนาะ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ตัวนี้การน่ะก็
เก็บกับไผคะ
มันนี่ดอกน้อยลูกมันนะมันเป็นสีแดงเนาะ
เปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะว่ามันจะเป็นเลขคือกันนี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็น 3003บ่จักดอกค่ะ
แม่นค่ะ
บ้านนี้
ค่ะ
นักกอบ่มักนี่
เออ มันจะเป็นแบบนั้น
มักแห้งแม่นบ่นี่
เออ มันนี่คนนะมันก็ไปเก็บเด้แล้วเก็บได้อีหลีอันเด้มันคันมันถือเลยคันมันออกมันก็0330บ่จักดอกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ว่าเขาให้เก็บให้ก็เก็บได้อีหลีก็เก็บอีหลีอัน
อืม
ได้เอา
เดียว
ค่ะ
ให้เขาอยู่บ่คะ
ก็บ่ได้ให้นี่ก็เก็บแล้วก็เพิ่นก็ยืนเบิ่งเพิ่นก็ย่างหันหลังไปเพิ่นก็ท่าเอาเห็ดนี่นะ
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ค่ะ
เออ
คนรู้จักกันบ่คะ
คนรู้จักกัน
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
เพิ่นยังอยู่
อ๋อ
กรุงเทพพุ่นติเพิ่นเป็น
ค่ะ
ค่ะ
หัวหน้านะหัวหน้าคนงานข่อยนั่นน่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเป็นหัวหน้าเก่า
ค่ะ
เออหัวหน้าเก่าข่อย
เนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาในความฝันนี่สิมาจ้างเก็บเห็ดบ่คะ
มาจ้างเก็บเพิ่นว่าจะเก็บเห็ดให้ข่อยแน่เพิ่นข่อยจะให้เงินเพิ่นว่า
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ข่อยเก็บอีหลีก็ได้สามดอกเนี่ยดอกใหญ่ดอกหนึ่งดอก
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอานำเนาะค่ะ
น้อยสองดอก เพิ่นก็บ่ได้เอาเพิ่นก็ยืนเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ข่อยก็หูเมื่อขึ้นเพิ่นพอไปอื่นข่อยก็เลยลุกเลยนะ
ค่ะ
แต่เช้าๆก็หูเมื่อขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝันค่อนสิแจ้งเลยบ่คะ
ฝันก่อนสิแจ้งนะฝันเลยเมื่อคืนนี่ติ
เมื่อคืนนี่แม่นบ่คะ อ๋อสดๆร้อนๆเลยค่ะท่านผู้ชม
เออ
ค่ะ
สดๆร้อนๆจ้ะว่า
แต่ว่าน้ากอนี่ไปเก็บเห็ดกับไผคะ
เก็บเห็ดผู้เดียวนี่ล่ะ
ค่ะ ไปเก็บผู้เดียว
เก็บกับเพิ่นนำกับเจ้าของเพิ่นที่จ้างให้เก็บเห็ด
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ไปสองคนแต่ว่าเพิ่นยืนเบิ่ง
ไปสองคน เพิ่นยืนเบิ่งน่ะ
ค่ะ
คนก็สองคนนะจะสิแปลจังได๋เฮ็ดก็สามดอกจ้ะว่า
ค่ะ
ค่ะ
332บ่หรือ30หรือ33บ่จังไดจ้ะว่า ลอง
ว่าน้ากอมักนี่น้ากอมักตัว
เอาน่ะก็มัก
เอา 30
ใดคะมัก 30
มัก 30เนาะ
เออ 3003
กัน 32ไว้นำแน่เนาะ
กัน32ไว้นำ3223 นำ
ค่ะ เพราะว่าคนสองคน
ค่ะ
คนสองคน
เนาะ เห็ดสามดอก
เฮ็ดก็เก็บได้อีหลีก็เก็บได้อีหลีนี่จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
บัดนี้ความฝันของน้ากอนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีแล้วก็ฝันซ้ำนี่ติล่ะ
ฝันเท่านี้ค่ะ
ฝันแต่น่าจะ6 โมงเช้าเขาก็ลุกมาแต่เช้า
โอ
ฝันก่อน
้
ค่ะ
สิแจ้งเนาะ
ฝันก่อนสิแจ้งติล่ะก็3003นี่ก็ซื้อแล้วเด้อ
มักแรงเนาะค่ะ
มากแห้งติล่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
คนก็กันสองคนก็32เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออถ้าสองให้แปลเอาน่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
คันว่า30ก็3223เนาะ
ค่ะ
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 เออจ้ะว่า
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ
เออไปชมเพชรกัน
นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของน้ากอค่ะเพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดค่ะแต่ว่าก่อนสิได้ไปเก็บเห็ดนั้นมีคนจ้างค่ะจ้างไปเก็บเห็ดแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้แบ่งเอานำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่โชคโชคหมานๆร่ำรวยร่ำรวยกับความฝันน้ากอกันทุกคนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้ากอหลายๆ ค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน
ค่ะ
มาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ะ
ะ น้ากอค่ะ
่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้ากอกันเนาะค่ะ น้ากอนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดค่ะ ไปเก็บเห็ดระโงกมีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ดอกน้อยสีแดงจึ่งขึ่งนำเนาะค่ะ กะตัวเลขของเพิ่นกะ 03 30 32 23 เนาะค่ะ กะ 16 ตุลา 2566 ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ